พี่ติ๋มมาเลยไปบ้านยายอ๋อย
ยาวยาวก็ว่ายาวยาว
อ้าว
บ่ต้องเอาคนเจ้าสู้มาอยู่ในใจไปเขาไปไปไปนอกใจเลย
ห้วยกระทิงแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่ชาร์จแบตก่อน
อาหารในแพของเรานะคะ
โทรกันได้ตัว
บอกเราไม่เคยรับโทรศัพท์
ห้วยกระทิง ตอนนี้กำลังล่องแพ พี่เป็นเพื่อน คิดเลยคิดติดสุดเลย
เจนันเจนัน
พี่นัน แม่แม่ เอาน้ำไม่ค่อยมีเลยเมื่อกระทิง แต่เราก็สนุกได้
อายุรถ ตั้งถึงลูกเดียว
มีคนดูอยู่หนึ่งคน
ได้ไปเดียวกันละ
โอ้ต้องน้ำตาลโต๊ะ CF ได้ก็ CF นะคะ มืด
บัญชีออมทรัพย์เดียวที่ให้ดอกเบี้ยทุกเดือน
ห้วยกระทิง
1.6% ต่อปี Ultra Savings จากธนาคาร
รายงานตัว
โฆษณามัน
ปลดปล่อยผู้สูงอายุ ออกมาจากเราออกมาจาก บ้านมันแค
ต้องใส่เน็ตจะได้
นั่งคอยเลือกเพลงเลย
อ๋อเขาสิเลือกเพลง
ไปต่อภูเรือ
อัดเอาไว้บ่
อย่าว่าสิว่าสั้นให้กันเด้อ น้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้องจำ
ขนาดนี้มันแบบนี้มันยังตามมาเนาะแมลงวันนี่นะ แต่มันแมลงวันภูเรือเยอะจริงๆนะ เพราะว่ามันเอาไอ้ที่ไก่มาใส่
อยู่บ้านคนเดียวมันเศร้าหลายแต่ตัดสินใจไป
แมลงวันเยอะมาก วันนั้นมาภูเรือทั้งกินทั้งปัดอย่างนี้
หาเซลผู้บ่าวแบบโซตายอย่าว่าสิว่าสั้นให้กันเด้ออาย น้องเคยเจ็บจากคนหลายใจมันเลยต้องจำกันเลยต้องโยกโยกโยกให้มันลืมโศก
อันนี้ก่อนนะคะยังไม่เมานะคะ ถ้าเมาจะขนาดไหน
กันเลยต้องเด้าเด้า
เด้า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  ซุปทีดื้อมาน้ำกันเด้อ
ขนาดยังไม่ทันได้กินยาเข้าไปได้เด้าแล้ว
คนโสดรอรออยู่ไส
อันนี้คือวอร์มค่ะวอร์ม
ขอแค่อายน่ะโสดจริงจริงใจบ่ตัวน้องห้องให้คือที่ผ่านมาแน่นออายเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ยเอิงเอ้ เด้อไอเด้อเด้อไอเด้อละเด้อเด้อไอเด้อ
อันนี้มันต้องไอ้นั่นแมันบ่
จ้า
มันจะต้องไอ้จิ้มเมืองมันบ่
สวยสวย
นี่ไงโบก
เด้า
โบกไปหา
ให้ลืมผู้บ่าวเก่า
เห็นแล้วพี่มาแล้วพี่ก็กดไลค์เข้าไปก็จะพูด
ให้ได้ผู้บ่าวใหม่เขาว่าเด้อสำนีก็ว่าโส
ส่งไปแล้วเด็กส่งไปแล้วเด็กกด
อันนี้เขาก็รู้แล้วหนูรู้แล้วนี่ที่ขึ้นมาสีเขียว
มาแล้ว
ทั่วที่สองอ่ะแค่ทอดแค่สองอย่าง
จานไม่ครบตัวนี้นะ
ผมครับแบบ
จะเมาไหม3 4กษัตริย์
เอาจานมาสิ
ครบ
จาน
ครบครบ
แปด
นี่เดี๋ยวมา
แต่ก็คือเก่าหลังจากผู้บ่าวที่เฮาไปอยู่คนเดียวมันสลายได้ตัดสินใจไปหาหมู่หมู่เอ้ยมือนี้เฮาเจ็บหลาย
เลยตัดสินใจไปหาหมู
ทริปห้วยกระทิง
ผู้บ่าวแบบโสด
อากาศดีค่ะ
อย่าว่า ว่า
ค่าอะไรเนี่ย
น้องเคยเจ็บจากคนหลาย
มีซุปขี้ดื้อค่ะพี่ซุปขี้ดื้อ
กันเลยต้องโยกโยกโยกให้มันลืมโศกโศกโศกจัดมาจากโบกโบกโบกให้ลืมความช้ำกันเลยต้องเจ้าเจ้าเจ้าบอกให้มันเศร้าเศร้า
อันนี้ไม่เมาไม่กินเหล้าแต่กูสนุกได้
คนกันให้มันลืมอายกันเลยต้องโยกโยกโยกให้มัน
โยกกับเดา
โศกโศกจัดมาจากโบกโบกโบกให้ลืมความช้ำกันเลยต้องเจ้าเจ้าเจ้าบอกให้มันเศร้า
มันก็เลยน้ำตาลตกเลย
เอาใจเฮาไปยังคนกันให้มันลืมอาย เอาฮานี่คนโสดรอรออยู่ใสยกมือไว้สิเฮากลับมือบ้านแค่อายน่ะโสด
คุณภูมิเพิ่นบ่สุดนะ
น้องห้องให้คือที่ผ่านมา
แน่นอนอายเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเด้อไอเด้อ
ทริปนี้เมืองลับแล
แซวไงเดี๋ยว
คลิปมวนมวน
แม่มาขอน้องสีรอสีรอแค่ชายคนนั้นหาแค่อย่าตอแหล
ตำถั่วอร่อยตำถั่วอร่อย
สีสัน
ผ่านแล้วผ่านเซ็นเซอร์แล้วตำถั่วอร่อย อร่อยอร่อย
ทำใจด้วยเราเด้อ
ล่องแพที่ห้วยกระทิงครับเพื่อน
เราก็มีอ่ะ ดำกับขาวจ้า
สวยกว่าเนาะ
Black and white
เขาจะสิงกันแล้ว
เขาจะสิงกันแล้ว ตายเพลงโปรดเต้นก้อนประเดี๋ยว
เดี๋ยวมีโชว์นะคะ
โชว์โชว์โชว์
ที่ใครบอกลาลาเบลยังแพ้ เพราะว่านี่คือแม่ของลาลาเบล นุสลาอย่างนะนุสลาอย่างนะ
นุสลาทำมา
นุสลาทำมาคาราเมล
ทำไมมันไม่ได้มีใครตาย
เฮ้ยจับดีๆนะเว้ย
ถ่ายแล้วพี่นุช
เราตอนนี้น้ำมันไม่ต่างกันเป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินไปแค่ไหนแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนไป
โอ้ยท่าประจำค่ะ ไม่ได้ใส่จักร
จะเมามันก็ไม่แปลก
โอ้ย
แค่ความโสด
ยังไม่เมา ยังกินน้ำเปล่าอยู่
ฉันเชื่อว่าอย่างนั้น จะลอง
มาเด้อผู้ใดอยากมาแจก
วันนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมาหาอีกครั้ง
จองไว้นะเสาร์นี้
สั่งกันมาให้อยู่ สั่งเสื้อมามัดขา
สั่งเสื้อมามัดขาไว้ยัน
นั่งลง
เด็กหน่อยนะ
ยังไม่เมาเลยก็สนุกแล้วเนี่ย
ผู้ใดมาเอาใจไปรักษา
มีแต่สาวๆ
เมื่อยละ น้ำตาลตก
ตำถั่วอร่อยตำถั่ว